เกี่ยวข้าวใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง อันนั้นคือกองเฟืองเนาะ เรือนสารบ้านซอง สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวซอนอยู่ที่บ้านน้อยเมืองเซบังไฟ แขวงคำม่วนเนาะคลิปนี้พาพี่น้องเฮาเลาะเที่ยวชนบทลาวยามเช้า เข้าไปลิ้นทางบ้านน้อยพี่น้องเอ้ย อยู่ไกลกับบ้านคำบุญไกลกับบ้านหน้าบึงบ้านสัง เป็นบ้านที่บ่ใหญ่บ่ปานใดเนาะสมกับชื่อบ้านน้อย เป็นบ้านที่ยังสวยงามเลยพี่น้องติดแคมป์ทุ่งนา เบิ่ง ตอนนี้คนเกี่ยวข้าวแล้วละบ่เนาะบ่าวซอนบ่ได้ไปโดนละ นี่เป็นทางเข้าบ้านเพิ่นครับถนนหนทางก็ถือว่าดี พอสมควรอยู่เนาะ บ่มีขุมบ่มีขี้ตม เกี่ยวข้าวใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง อันนั้นคือกองเฟืองเนาะที่เพิ่นปั้นข้าว กองเฟืองหรือกองฟาง บ้านมันเข้าไปทางใน ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนี่แหละ ยังเป็นธรรมชาติขนาดพี่น้องทางเข้าบ้านเพิ่นก็ มีต้นไม้ไม้ไผ่เนาะ ไผ่บ้านไผ่ป่า ต้นไม้ใหญ่ก็ยังหลาย เป็นธรรมชาติสุดๆเลย ระยะนี้ก็เป็นระยะเก็บเกี่ยวเข้าหน้าปีพี่น้อง สาวไร่สาวนาเขากำลังคุ้นเชี่ยว อ๋อ ก็ ก็ไม้ไผ่หลายขนาดนะ ป่านอยู่ในหนังจีน ภาคทางเมืองขวานี่เป็น คลองน้ำนะแต่ว่าน้ำแห้ง บรรยากาศดีขนาดพี่น้องไอ้บ้านน้อย ฮอดในบ้านเพิ่นแล้วเนาะ น่าอยู่น่าชมเนาะบ้านน้อย เรือนสานบ้านซอง มีทางเรือนทรงโมเดิร์นทางเรือนไม้ โอ้บ่ได้เข้ามาโดนเลย เรือนซานหลังงามๆใหม่ๆเกิดขึ้นหลาย สามแยกใจกลางบ้านเนาะ โอ้แต่เฮือนหลังงามๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้ามาโดนละ โอ้ยังหลายเนาะ เข้าบ่ล้มบ่ มักนิ้วบ่ฮะ อยู่รถไทยอ่ะ ลงนาบ้านน้อยเมืองเซบังไฟ บรรยากาศดีขนาดว่า และบรรยากาศบ้านนาเฮาพี่น้องชนบทลาว บรรยากาศดีดีมีลมเย็น นี่คือเฮือนซานบ้านซองของพี่น้องชาวบ้านน้อยเนาะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง โซนนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วเนาะ โซนนี้ยังเกี่ยวบ่ทันแล้วเทื่อ มีเถียงหน้ากลางธงพร้อมนะพี่น้อง คักคัก บรรยากาศดีคักขนาดพี่น้องเอ้ย เข้าก็บ่ล้มบ่ บ้านแคมทงนาเนาะ ติดทงนาเลย เพิ่นนิยมเลี้ยงงัวอยู่เขตนี้พี่น้องเอ้ย ควายก็มีอยู่บ่หลายปานใด บรรยากาศใจกลางบ้านเนาะ
อ้ายอยู่บ้านนา เกิดมาเป็นคนต้อยต่ำ ลำบากกากำแถมซ้ำเป็นลูกสาวนา การศึกษา จบเพียงสั้นมสาม หลงฮักคนงาม ฮักเจ้ามาแต่ดน ผู้บ่าวบ้านนอก บุญคงบ่สมเจ้า อยากปากอยากเว้า ก็ย้านเจ้าบ่สนใจ ย้านเจ้ารังเกียจอายคนจนบ่มี บ่คือลูกเศรษฐี เขามีพร้อมทุกอย่าง สิเฮ็ดจั่งใด จังสิได้เป็นแฟนอ้ายเว้าแปนแปนอ้ายฮักนางสุดหัวใจ ตั้งแต่เกิดมา อ้ายบ่เคยฮักไผ หมดทั้งหัวใจ มีให้แต่น้องคนเดียว วอนน้องคนงามโปรดเห็นใจอ้ายแด่ อ้ายฮักน้องแท้พร้อมสู้ฝ่าฟันปัญหา ถึงจะยากจน อ้ายสิขันอาสา บ่ให้น้องแก้วตา ลำบากทั้งกายใจ สิเฮ็ดจั่งใด จังสิได้เป็นแฟ นอ้ายเว้าแปนแปนอ้ายฮักนางสุดหัวใจ ตั้งแต่เกิดมา อ้ายบ่เคยฮักไผ หมดทั้งหัวใจ มีให้แต่น้องคนเดียว
นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะบ่าวซอนพาพี่น้องเลาะเที่ยวชนบทลาว ทางบ้านน้อยเนาะเมืองเซบังไฟแขวงคำม่วนเนาะมาฮอดนี้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องพี่น้อง สบายดี